อันเนี้ยบัดเจ้าลอง ศึกษาพอด้านนี้ถ้าไปใครสนใจนะแต่มันอาตมาว่าบ่จำเป็น อาตมาถึงว่าหันแล้วว่าโอ้ สู้ธรรมะมันได้สักอย่าง อย่างโลกอย่างที่อาตมาว่านะปล่อยมัน มาเป็นโรคโควิด สิบเก้า อย่างนี้เนี่ยมันจาก เอสซอดเป็นอ่าเอลซอดเนี่ยประเดี๋ยวที่เขาว่าเนี่ยที่จีนป้าเนี่ยนะ ประเดี๋ยวนี้ตัว L นี่ไล่กว่าตัว S อ่ะอ่าจีนเริ่มยุ่งกันแล้ว มันมันกลายพันธุ์เนี่ยบ้านน้อง ก็เต้กะ ก็ไผ่จะไปเสาะหาโรคตันผู้เจ้าเพิ่นถึงบอกว่า ยาบตันกะโลกหรอก มนุษย์เองเนี่ยไปสร้างสิ่งหมู่นี้ขึ้นมาพัฒนาให้มันเป็นเนี่ย ที่อาตมาว่าเมื่อปีใกล้มาตึงมาถึงสู่พอไปตั้งหน้าเตอะ ผีจักใส่ยาเบื่อยาเมาเฮ้อาตมาก็ไม่จะเป็นอย่างนั้น เฮ้อเนี่ยก็อย่างอาตมาอู้น่ะ ตอนนี้มีนาเนาะมกรากุมภามีนาเมษาเดือนหน้าบุญมันถึงจะจบปีใกล้คือปีกุนปีหมูเนี่ย มันยังแบบเสี่ยงปีกุนเดียวหรอปีใกล้เนี่ยนะเมืองเฮานะเมืองเฮานะต้องไปเริ่มมายาวันบุญหรอถึงจะเป็นปีใหม่คือเป็นปีหนู ปีใกล้มาตึงมาถึงผีจักใส่ยาเบื่อยาเมาโป้ทองเป๊ะเลย เฮ้อ ผีจักใส่ยาเบื่อยาก็ไผมาคิดตัวเนี่ย ก็มูที่เขามาวิจัยวิจารณ์ก็เอาหนูไปทดลองป่องเอากบมาทดลองป่อง เอาคนมาทดลองป่องทดลองในคนป่องมันเป็นอย่างนั้นบัดเดี๋ยวนี้มันห้ามบ่อยู่เนี่ยมันผาดก็จะได้ไปฮู้กับเขา เอาบ่ฮู้นี่เอาจ้างนี่เนาะ <laughs> เอา ไปลงที่จีนเนี่ยเมืองวูฮั่นหรืออูฮั่นนะ เออ ฝ่ายทั้งประเทศที่บ่มีสาเหตุเลยติดมาโดยอย่างสมมติอิหร่านเนี่ยนะ บ่มีสาเหตุว่าจะติดโรคนี่ได้มาอย่างใดก็อยู่อิหร่านปุ่นน่ะ เออแล้วก็เชื่อเนี่ยมันไปโดดไปอย่างประเทศอิหร่านมันเกิดที่จีนไปมันมีคนเอาไปติดแบบว่ามันจะเข้าไปทางยุโรปก็จะบอกโอ้ประเทศอเมริกาเองก็โดนเหมือนกันเอา อ่าอิตาลีนักอ่าอิหร่านนักตั้งเนี่ยเนี่ยฮะเนาะ เออมันพลาดมนุษย์เองนี่แหละเป็นผู้สร้างนะธรรมาว่าฉะนั้น สร้างให้โลกมันแข็งแรงเนี่ย <laughs> จะเอาชนะธรรมชาติสิธรรมราชมันเล่นหัวนะมันปิ้นจะลิ้นเนี่ยอากาศที่มัน อ่าร้อนก้าหนาวก้าเนี่ย มันแปรสภาพคือเข้ากันเหมือนกับ อ่าเฮาพอง่ายๆเนาะ คนมนุษย์อยู่ในห้องแอร์ กับมนุษย์ที่อยู่ตั้งนอกอากาศคนละอย่างกันมันจะมือมือกันโดยเฉพาะหน้าตาผิวสีเนี่ยเปลี่ยนไปหมดคนอยู่ในห้องแอร์ขาวซีด คนที่อยู่อันทำการตั้งนอกเนี่ยมันก็จะดำมวยไปนะผิวมันถึง มาเหมือนคนที่อยู่ในห้องแอร์คนในห้องแอร์ก็ถึงผิวถึงเหมือนคนอยู่ตั้งนอกทำงาน นอกสถานที่มีอากาศเนี่ย มันแสดงให้เฮาหันได้ว่าโลกเนี่ยมันมีอย่างเตี้ยง อ่าและโลกที่จะดับได้นะมีอย่างนะพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพศรัทธาสวดมนต์อย่างที่อาตมาว่านะ สัพปีติโยอันว่าเสนียดจังไรทั้งหลายนะ วิวัฒจันตุจงวินาศไปสัพพะโลโกอันว่าโลกภัยทั้งหลายวินาศสันตุจงวินาศไป มาเตภวัตวันตรายโยจะได้เกิดมีแก่ท่านทั้งหลายอย่างตุเจ้าป่านปอนฮือสถาน สุขีติกายุโกขอมีความสุขนะมีมีอายุยืนนาน สุขีติคาอายุวันนะสุขาภละเนี่ย ขอคือท่านทั้งหลาย อภิวาทนาสีลิสนิจังมีธรรมสี่ประการคือการนบไหว้กราบสักการะปูชาเนี่ยอภิวาทนาสีลิสนิจังทำเป็นประจำศรัทธาไหว้พระสวดมนต์อันนั้นแหละจะเป็นเครื่องป้องกันแล้วศรัทธาต้องไปยุ่งกับไปศรัทธาอยู่ในบ้านศรัทธาเอาเถอะนะโลกนี่มันเกิดมา มันจะเกิดขึ้นเฉพาะคนบ่มีศีลบ่มีธรรม เอาเถอะ คนมีศีลมีธรรมนะมันจะเกิดขึ้นแต่คนที่มีศีลมีธรรมเป็นหยัง เออถึงถึงมันจะเกิดกับคนมีศีลมีธรรมปลงใจได้ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เนี่ย เมื่อเขาเตรียมพร้อมเขามีตานศีลภาวนา กุศลตานศีลภาวนาที่เขาได้เนี่ยเขาได้สะสมไว้แล้วรักษาใจได้ เจ็บก็เจ็บ เขาเขาเขาใจทำอ่ะ เขามีความเกิดเป็นธรรมดาเขาก็มีความแก่เป็นธรรมดาเขามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเขาก็บ่สามารถจะพ้นจากความเจ็บไข้นี้ไปได้ และที่สุดเขามีความตายเป็นธรรมดาเขาก็บ่หนีพ้นจากความตายนี้ไปได้เขามีธรรมอย่างนี้ในใจเนี่ยธรรมพระพุทธเจ้าสอนเรื่องมรณานุสติและการเตรียมพร้อมใจอยู่เป็นนิจเขาไปกลัวอย่าง <laughs> พุทธสาวกทั้งหลายจะได้สำเร็จปารมีญาณมุนีโอ้บ่เดือดร้อน อะไรก็ได้เกิดก็เป็นธรรมชาติ ตั้งอยู่ก็เป็นธรรมชาติเหมือนโรคโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป อ่ามันก็ดับไปแต่ตอนที่มันจะเกิดอาตมาว่าโอ้มันจะไปเกิดประเทศ อากตังทุกขตังสายโยมันเกิดที่ไหนมันก็จะไปทำลายที่นั่นนะโดยเฉพาะว่าเออเอาไว้ฆ่าคนบาป <laughs> มันจะติดกับคนบาป อ่าคนที่กลัวตายนั่นแหละนะมันจะคิดแต่คนที่กลัวตาย โอ้ศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเนาะ จิตตัวเนี่ยมันเป็นเครื่องที่มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเหมือนเอาผ้าห้อยคอเนี่ยเป็นเครื่องป้องกัน เฮาเป็นเครื่องป้องกันผีสางมาล้างดงจิตใจเฮาต้องเข้มแข็งจิตใจเฮาต้องสร้างเครื่องป้องกันไว้ในใจพุทธาธรรมาสังฆาพุทธาก็คือ ลักษณะจิตตื่น ธรรมะก็คือจิตสะอาดสังฆาก็คือจิตสงบจะไปวุ่นวาย <laughs> ทำใจคือปกติอะไรจะเกิดปล่อยให้มันเกิด ความตายจะมาจนเชิญ <laughs> ข้าพเจ้าเตรียมพร้อมไว้แล้วข้าพเจ้าไม่กลัวเนี่ยนะ ก็เขาเชื่อมันถึงตายกลัวอย่างเนาะก็ถึงวันนี้คนที่มันกลัวตายแต่มันบ่เข้าใจมันมีตานไว้มันมีศีลไว้มีมันมีภาวนาไว้มันบ่บ่กลัวตายมันหู้ได้ใจได้เกิดมาอยู่อยู่ดีปันอีเนาะอย่าอยู่ตึกอยู่บ้านมีรถใจมีเครื่องบินไปมาติดต่อกันสื่อสารโทรศัพท์เนาะมันกลัวได้ละความสุขเนี่ยนะ แต่ถ้าเขาเข้าใจแบบธรรมดาเออมีหยัง มันเป็นหยังก็ได้ถึงวันเนี่ย <laughs> เออมันมีอย่างที่จะต้องมากังวลเลยท่านตา มีอย่างที่ต้องมาเดือดร้อนเลยถ้าคนมีธรรมคนหูจักปอคนคนหูจักหยุดจากการที่จะเอาจิตโลดแล่นไปเล่นบ่หลงโลกบ่หลงก็เรื่องสรรเสริญบ่หลงก็เรื่อง ความสุขที่มันเกิดจากกามคุณราคะโทสะตัณหามานะทิฏฐิมันเนี่ยเออ ไม่สนใจ คนบ่หลงโลก คนบ่หลงยศบ่หลงเกียรติบ่หลงสรรเสริญบ่หลงความสุขนะบ่ติดอยู่ในสิ่งมื้อนี้นะบ่ติดอยู่ในลาภสักการะนะ นี่แหละคนสบายมีก็เป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดา ไม่ต้องไปกังวลอย่างเลยเฮาในฐานะของความเป็นคนมีธรรม อ่าเฮามีที่เปิ้งแล้วบัดเดี๋ยวนี้เฮาสร้างเกาะคือพุทธธรรมสังฆาสะอาดสว่างสงบในใจ ปฏิบัติเจริญศีลธรรมกรรมฐานไว้ในใจตึงวันนี่เหมือนพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ย ทำปารมีโยอืม ทานศีล ภาเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ปัญญานี่มาสะสมไว้หมดแล้วอืมแล้วก็ยะไปตุยอืม